ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกายพักใจกับเรา พันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ ความสว่างการทรงสร้างของพระเจ้า ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในวันนี้ลง และผ่อนความตึงเครียดในร่างกายให้คลายลง มาเถิด มาในแบบที่คุณเป็น เข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสถานที่แห่งการสงบนิ่งต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ให้พระองค์เติมเต็มคุณด้วยการทรงสถิตอันอัศจรรย์ และความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์พระบิดา คำตรัสของพระองค์นำแสงสว่างเข้าสู่จักรวาลที่มืดมิด โปรดตรัสอย่างทรงพลังในหัวใจของเราในคืนนี้ เราอยู่ที่นี่เพื่อฟังและเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงตลอดไป โดยพระดำรัสแห่งความสว่างและชีวิตของพระองค์ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสามกล่าวว่า ในปฐมกาล พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้นลองนึกถึงจักรวาลก่อนที่จะมีแสงสว่างเกิดขึ้น มันมืดสนิท ว่างเปล่า เย็นเยียบเป็นน้ำแข็ง ปราศจากชีวิต แต่หลังจากนั้น พระเจ้าตรัสขึ้นมาด้วยพระดำรัสที่เปี่ยมด้วยฤทธานุภาพ จงเกิดความสว่าง ทันใดนั้น ความสว่าง ความร้อน และพลังงานก็สาดส่องพุ่งออกไปทุกทิศทาง กว้างไกลทั่วทั้งจักรวาล ชีวิตจึงเกิดขึ้นมาได้ ในที่เล็กๆของเราในจักรวาลนี้ เราชอบแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ มันไม่เพียงแต่ช่วยให้ชีวิตเกิดขึ้นได้ แต่ยังทำให้ทุกสิ่งสวยงามด้วย สำหรับเรา ความร้อนเผาผลาญของดวงอาทิตย์ปลอดภัย เพราะเราอยู่ไกลมาก แต่ดวงอาทิตย์เป็นเพียงแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งในจักรวาล แล้วถ้าอย่างนั้น พระเจ้าผู้สร้างพลังงานมหาศาลนั้นจะยิ่งใหญ่มีอำนาจน่าเกรงขามเพียงใด ไม่แปลกใจเลยที่พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าคือแสงสว่าง พระองค์คืออำนาจสูงสุด เป็นผู้ประทานชีวิตแต่เพียงผู้เดียว และไม่มีความมืดในพระองค์เลย คืนนี้ให้เราเข้ามารู้จักพระผู้ให้ ผู้เป็นแหล่งแห่งความสว่างทั้งปวง ไม่ว่าคุณกำลังพบกับความมืดมิดใดอยู่ในขณะนี้ พระองค์จะทรงให้คุณเห็นหนทางข้างหน้า ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายความตึงเครียด การทรงสถิตของพระเจ้าคือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน เมื่อคิดถึงเปลวไฟร้อนแรงของดวงอาทิตย์ เราก็ตื่นใจ เมื่อคิดถึงแสงของพระคริสต์ในเราที่สว่างยิ่งกว่า โปรดฉายแสงนั้นส่องผ่านเรา องค์พระผู้เป็นเจ้า เราขออธิษฐาน โปรดสำแดงพระองค์แก่เรา และแก่คนที่เราพบเจอให้มากยิ่งยิ่งขึ้น พระเยซูผู้เป็นความสว่างของโลก ในพระองค์ไม่มีความมืดเลย ไม่มีเงาใดอยู่ในพระลักษณะของพระองค์ พระองค์ทรงบริสุทธิ์ดีงาม โปรดเปิดเผยความมืดใดๆที่อยู่ในเราด้วยเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้า และเปลี่ยนมันให้เป็นแสงสว่าง เพื่อสะท้อนความดีงามของพระองค์ออกมาหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อห้ากล่าวว่า นี่เป็นข้อความที่เราได้ยินจากพระองค์ และบอกกับพวกท่าน คือว่าพระเจ้าทรงเป็นความสว่าง และความมืดในพระองค์ไม่มีเลย ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดา บางครั้งเราเหมือนหลงทางอยู่ในความมืด บางครั้งโลกนี้ดูยากและอันตรายเกินกว่าเราจะฝ่ามันไปได้เอง ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอยู่ข้างเราเสมอ ส่องแสงนำทางเราด้วยพระวจนะอันทรงพลังที่เปลี่ยนแปลงเรา ขอทรงเป็นแสงเป็นความหวัง แม้ขณะเรานอนหลับในคืนนี้ เราจะไม่มีวันหลงทางหากเราอยู่กับพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน